ที่พี่น้องเห็นว่าวเต็มอยู่นี่บ่แม่นอันสนามหลวงเด้ครับ อยู่หน้าห้างไอคอนสยาม ด้านที่ว่าติดกับแม่น้ำเด้อพี่น้อง เพิ่นจัดเป็นคือเทศกาลว่าว ให้ชาวต่างชาติชาวไทย มาแล่นว่าวพุ้น มีทุกรูปแบบ ถืกอกถืกใจว่านักท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นคนไทยต่างชาติ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องกลับมาที่ห้างไอคอนสยามอีกแล้ว ทราบข่าวว่าเพิ่นอันจัดไอ้คล้ายๆว่าให้คนเล่นว่าว เทศกาลว่าวนั่นล่ะ และด้านในห้างเพิ่นกะ อาหารการกินทุกภาคมารวมกันอยู่นี่ เหมือนเป็นเทศกาล ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง ชาวจีน นักท่องเที่ยวชาวเอเชีย นี่ผลหมากรากไม้ อาหารการกินชาวไทยมารวมอยู่นี่ครับ ทุกภาค บาดด้านนั้นทางไอ้ติดกับแม่น้ำ เพิ่นก็จัดเป็นเทศกาลเล่นว่าว ก็สิมีว่าวอันหลายชนิดครับ มีว่าวให้เล่นนั่นละ ถืกอกถืกใจนักท่องเที่ยว นอกจากสิอิ่มท้องอิ่มไส้แล้วก็ได้เล่นว่าว เพิ่นเก่งอีหลีพี่น้อง ห้างไอคอนสยาม สมัยเพิ่นสร้างใหม่ๆ ผมยังคิดว่าเพิ่นสิไปรอดบ่น้อ เก่งอีหลีครับ วางแผนวางแบบแปลนไว้ เฮ็ดดีดี เอาร้านค้าร้านขาย เอาร้านดังๆ มารวมอยู่นี่ ดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็สินค้าแบรนด์เนมก็มารวมอยู่นี่ครับ เพิ่นก็สิแยกเป็นหมวดเป็นหมู่ พวกอาหารการกินสิอยู่ด้านล่าง นอกนั้นก็เป็นร้านแบรนด์นั่นแบรนด์นี่ บ่ว่าสิเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าอิหยังที่อยู่ด้านบนครับ เป็นอาหารการกินนี่คือจั่งตลาดนัดนะ เฮ็ดเป็นคือตลาดนัด เฮ็ดเป็นโซน บัดก็สิเฮ็ดเป็นอัน คือจั่งอันตลาดน้ำแหมพี่น้อง ก็เลยเป็นที่ถืกอกถืกใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ แอร์ก็เย็นเย็นบาดนี้ นี่ แมงทุกชนิดก็มารวมอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ บ่แม่นถืกๆ เด้นั่น แมงงอดแมงเม่าก็ได้ โอ้ อยู่บ้านเฮาบ่อึดดอกนี่ แนวนี้ ขายไม้ละเป็นร้อยพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้น นักท่องเที่ยวย่างสวนกันอยู่ ผลไม้ก็หลาย น้ำผลไม้ก็มี มักแบบใด ถืกอกถืกใจนักท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง อินเดีย ชาวเอเชีย ชาวจีน เกาหลี ย่างออกย่างเข้าอยู่พี่น้อง เอเชียทีคบ่เคยเงียบ มายามใดก็เต็ม ก็ยอมรับพี่น้องว่าห้างเอเชียทีคเพิ่นนี่เอาอยู่ซุอย่างครับ นี่เห็นบ่ บ่ว่าสิเป็นของประดับ งานแฮนด์เมดก็มารวมอยู่นี่ เพิ่นก็สิแบ่งเป็นโซน โซนอาหารก็ส่วนหนึ่ง โซนขนม ของอยากของกิน ผลไม้ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน มีหม่องให้นั่งให้กิน แล้วก็มีดนตรีขับกล่อม แอร์ก็เย็นเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นที่ถืกอกถืกใจชาวต่างชาติ มาหม่องเดียวจบหม่องเดียวครับ มีซุอย่าง เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่นั่น เป็นพวกผลไม้อบแห้งนี่ขายดีดี ส่วนมากสิเป็นอันชาวอันจีน พวกฮ่องกงเพิ่นมัก นี่ออกมาด้านนอกพี่น้อง ที่ผมว่าเทศกาลแล่นว่าว ว่าวนานาชนิดมารวมอยู่ที่นี่ครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงจักหน่อย แต่ว่าก็สวยงามเลยครับ เพิ่นเฮ็ดออกแบบได้งาม ว่าว เด็กน้อยเด็กเล็กก็มาเล่นเต็ม ทั้งผู้ใหญ่พี่น้อง ส่วนมากคนไทยบ่ค่อยเล่นปานใด สิเป็นอันคนจีน คนลูกฝรั่งแหม มักเล่น แดดกำลังลมตกครับพี่น้อง แดดร่มลมตก คนก็เลยมาย่างหลาย เห็นบ่ พุ้น ว่าวเพิ่นก็มีหลายแบบ ออกแบบได้ดีอีหลีเด้ แล้วก็ขึ้นดีดีพี่น้อง เป็นตาซื้อไปแล่นนั่นอยู่บ้านเฮา เพราะผมไปเบิ่งราคาก็มีแต่ 180 190 200 300 ครับ ค่อนข้างแพง เห็นน้อยๆ คันแพงอยู่เด้นั่น ว่ามันถูกๆ เด้นั่น ที่แรกนึกว่าอัน 20 บาทว่าสิมาซื้อ บ่แม่น พุ้น ถืกอกถืกใจนักท่องเที่ยวพี่น้อง อันนี้เขาก็สิเอิ้นว่าเล่นว่าวกลางกรุง เห็นบ่ เพิ่นพาลูกเพิ่นเล่นนั่น คือนกนี่พี่น้อง ว่าวเพิ่นน่ะ แต่ขึ้นดีคัก น้อยๆ ขึ้นดีดี นี่ก็ว่าวใหญ่บาดนี้ พุ้นอยู่เทิงนั่น เห็นบ่ คือนกนี่ อันนี้ 180 บาทบ่ ผมเห็นป้ายติดอยู่ ก็ต้องยอมรับครับว่าห้างไอคอนสยาม เพิ่นก็จัดนั่นจัดนี่เฮ็ดแบบดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาย่างมาเบิ่ง ถือว่าเพิ่นเก่งนั่นล่ะ ผู้บริหาร พุ้น สนุกสนานครับ ว่าวกลางกรุง โอ้ สุดยอดอีหลี นักท่องเที่ยวจอดเรือนี่ก็ขึ้นมาบึ้มบึ้มพี่น้อง ด้านพุ้นก็ถนนเจริญนคร นักท่องเที่ยวก็ย่างเข้าทางบกเทิงทางน้ำพุ้น เห็นบ่ ห้างนี่บ่เคยเงียบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมครับ สวัสดีครับ